นะครับกระทู้ถาม 1.1 กระทู้ถามแยกเฉพาะ ผมขอเรียน ที่ประชุมทราบว่าเพื่อประโยชน์ในการถามและตอบกระทู้ถามของผู้ตั้งกระทู้ถาม และของท่านรัฐมนตรีนะครับ ผมขอสลับลำดับการถามตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะเป็นดังนี้นะครับ ลำดับที่1กระทู้ถามแยกเฉพาะที่259ของ ท่านอดิรันอารีอิสเฮาะนะครับ ลำดับที่2กระทู้ถามแยกเฉพาะที่257ของท่านอนุรักษ์ ตั้งปณิธาน ลำดับที่3กระทู้ถามแยกเฉพาะที่258ของท่านอนุรักษ์ตั้งปณิธาน ท่านอนุรักษ์นี่เหมา2กระทู้เลยนะครับอันนี้ ลำดับที่4กระทู้ถามแยกเฉพาะที่260ของ ท่านเท่าพิภพสสเท่าพิภพริมจิตรกร ลำดับที่5กระทู้ถามแยกเฉพาะที่255ของสสอนุรักษ์บุญสน นะครับลำดับที่6กระทู้ถามแยกเฉพาะ ที่261ของสสเท่าพิภพริมจิตรกรนะครับ แล้วก็คิดว่าแจ้งให้ท่านผู้ตั้งกระทู้ถามได้ทราบนะครับคิดว่าผู้ตั้งกระทู้ถามคงไม่ขัดข้องนะครับ ต่อไปเป็น 1.3.4 กระทู้ถามแยกเฉพาะที่259เรื่อง การปรับปรุงซ่อมแซมและปรับภูมิทัศน์สถานี รถไฟยะลานะครับ ของท่านสสอดิรันอารีอิสเฮาะ ถามท่านนายกรัฐมนตรี ด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้มีหนังสือแจ้งว่า ตามที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้ตอบกระทู้ถามเรื่องนี้แทนนั้น แต่เนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมติดภารกิจสำคัญจึงได้มอบหมาย ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคือท่านอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์เป็นผู้ตอบชี้แจงกระทู้ถามแทน ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ผมได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูลในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะคือนายศักดิ์ชัยทรัพย์ใจเที่ยง รองผู้อำนวยการฝ่ายด้านแผนพัฒนาฝ่ายปฏิบัติการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับ ทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญท่านสสอาดิรันอาลีซอได้ถามครับเชิญครับ
ขอบคุณครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมอดิลันอาลีอิสเฮาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐจังหวัดยะลานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้ จัดได้มอบหมายให้กับทางท่านรัฐมนตรี มาตอบ กระทู้ของผมนะครับท่านอธิรัฐรัตนเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นะครับกระทู้ถามของผมเป็นเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมและปรับภูมิทัศน์สถานีรถไฟยะลา นะครับตามภาพฉายนะครับ ในส่วนของจังหวัดยะลานี่มันถือว่าเป็นจังหวัดที่มีผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศซึ่งหลายท่านน่าจะเคยได้ยินข้อมูลเหล่านี้นะครับ และในส่วนของสถานีรถไฟยะลาเองก็เป็นศูนย์กลางระบบการขนส่งสาธารณะ นะครับที่ มี เส้นทางผ่านผ่ากลางเมืองยะลานะครับ เส้นทางที่จะจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดยะลาผ่านทางรถไฟนั้นใช้เส้นทางประมาณ 1,055 กิโลเมตร การขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่แล้ว นะครับนอกจากทางรถยนต์แล้วทางรถไฟนี่เป็นทางหลักนะครับจะทำให้มี โกดังสินค้ารอบๆสถานีรถไฟจำนวนมากนะครับที่ พ่อค้าค้าส่งนะครับจะมีตั้งสถานประกอบการไว้รอบๆสถานีรถไฟ นะครับปลายทางของสถานีรถไฟยะลาก็คืออำเภอสุไหงโกลกซึ่งอยู่ชายแดนติดประเทศมาเลเซีย ในอดีตนะครับในอดีตสถานีรถไฟยะลานี่มีพื้นที่ใช้สอยที่เป็นสัดส่วนนะครับชัดเจนและเด่นสง่าเพราะมันอยู่กลางเมืองยะลาต่อมาการรถไฟเองนะครับได้มีการจัดทำรูปแบบในการบริหารจัดการที่ดินอย่างไรไม่ทราบนะครับมีการสร้างอาคารพาณิชย์และก็จัดสรรที่ให้เช่าใช้สิทธิ์นะครับให้กับเอกชนใช้สิทธิ์ และของการรถไฟเองก็ไปใช้ ที่ในส่วนของอาคารพาณิชย์ประมาณ10 กว่าห้อง10 กว่าคูหา และก็มีการ เขาใช้คำว่า ตีกำแพงนะครับ ทะลุกำแพงนะครับใช้เป็นอาคารทำเป็นที่ ขายตั๋วรถไฟ ให้ที่เป็นที่พักคอยของประชาชนที่คอยขึ้นรถไฟนะครับเป็นอาคารตามภาพปรากฏตามภาพนะครับผมทำให้ตัวอาคารที่ใช้สอยของสถานีรถไฟนี้มีเสาเต็มไปหมดเลยข้างใน เพราะในโครงสร้างไม่ได้สร้างเพื่อจะเป็นอาคารใหญ่ของการรถไฟเป็นอาคารที่ใช้เป็นอาคารพาณิชย์และจึงทำให้มีเสาที่คอยค้ำยันตัวอาคารนะครับเหล่านี้เป็นปัญหาที่ ความสวยงามหมดไปนะครับแต่จะบอกว่านอกจากประเด็นเรื่องของตัวอาคารแล้วเนี่ยตัวชานชาลาเองสำหรับพักคอยผู้โดยสารที่จะขึ้นรถไฟเนี่ยก็ยังเพียงแต่ทำเป็นคล้ายเพิงชายคาของอาคารพาณิชย์ออกมาตามปรากฏตามภาพถ่ายนะครับเวลาฝนตกเวลาแดดออกฝนสาดมานี่ชาวบ้านอยู่ไม่ได้ครับต้องวิ่งเข้าไปอยู่ใต้อาคาร นี่คือสภาพสถานีรถไฟ สถานีใหญ่ของจังหวัดยะลาของสถานีใหญ่ในถือว่าเป็นสถานีใหญ่สถานีหนึ่งของการรถไฟนะครับไม่ใช่เป็นสถานีย่อยของตามอำเภอ นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ สถานีรถไฟเองนะครับสภาพที่เห็นนะครับจะไม่มีโดมอาคารที่คอยบังแดดให้กับพี่น้องประชาชน หลังคาก็รั่วนะครับเกิดไม่มีความมั่นคงความปลอดภัยของประชาชนนะครับ เรื่องนี้ผมเองเคยได้ ตั้งหารือในสภาเมื่อปี 2562 และครั้งหนึ่ง นะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับ การดำเนินการหรือพิจารณาใดๆหรือดำเนินการแล้วผมหรือได้รับการพิจารณาแล้วอย่างไรก็ไม่ทราบแต่ผลยังไม่ปรากฏในพื้นที่นะครับซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าท่านรัฐมนตรีอาจจะยังไม่ได้รับข้อมูลรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาวันนี้ผมจึงจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตนะครับตั้งกระทู้เพื่อที่จะให้ท่านรัฐมนตรีได้ทราบสภาพปัญหาโดยตรงของท่านเองนะครับผม ในส่วนของ ตัวสถานีรถไฟเองเนี่ยนะครับผมยังถือว่าหากเราได้มีการทำสถานีที่มันได้มาตรฐานมีการมีโดมอาคารปิดโดมรอบของตัวชานชาลาเองสร้างให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนที่ได้ใช้ถือว่าจะเป็นประโยชน์และ เป็นการ สร้างมูลค่าที่ สำหรับจังหวัดยะลานะครับเพราะว่าจังหวัดยะลาไม่มีสารผมถือว่าจังหวัดยะลาไม่มีสนามบินนะครับเบตงจะอยู่อีกฟากต่างหากเลยของจังหวัดยะลาคนจังหวัดยะลาแทบจะไม่ค่อยได้ใช้สนามบินเบตงเพราะมันอยู่คนละฝั่งเป็นร้อยๆกิโลเดินทางลำบากข้ามเขานะครับผมถือว่าสถานีรถไฟเป็นระบบสาธารณูปโภคที่สำคัญของจังหวัดยะลานะครับจึงขออนุญาตเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะครับว่า รัฐบาลเอง มีนโยบายในการพัฒนาก่อสร้างอาคารสถานีรถไฟยะลาและชานชาลาทดแทนอาคารปัจจุบันเพื่อให้มีมาตรฐานทั้งด้านการให้บริการความปลอดภัยความสะอาดอย่างไรขอทราบรายละเอียดครับขอบพระคุณครับ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ได้ตอบครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับให้มาตอบกระทู้ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับท่านอดิลันนะครับก่อนอื่นก็ ขอชื่นชมนะครับที่ท่านมีความเป็นห่วงเป็นใย พี่น้องประชาชนสายใต้ที่ใช้การขนส่งทางรางมาตลอดจะเห็นได้ตั้งแต่ว่าท่านได้เคย ตั้ง ถามหารือในสภามาครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าทางท่านนายกรัฐบาลกระทรวงคมนาคมเราได้ให้ความสำคัญในการขนส่งทางรางมาตลอดและสิ่งที่ท่านเคยได้หารือไปในสภาเราก็ไม่ได้ ปล่อยปละละเลยนะครับต้องกราบเรียนนะครับโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับได้ให้สถาบันพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับได้ ดำเนินโครงการศึกษา สำรวจนะครับก็คือนโยบายในการพัฒนาก่อสร้างอาคารนะครับ ใน 4 จังหวัดชายแดนใต้ก็คือจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสทั้งหมด 26 สถานี ซึ่งสถานีรถไฟยะลาที่ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้สอบถามก็เป็น1ใน 26 นะครับ ซึ่งผลสำรวจ ก็เพิ่งแล้วเสร็จเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ จากผลสำรวจคร่าวๆนะครับ ผมก็ขอสรุปอย่างนี้นะครับว่า สภาพ โดยรวมอาคารโครงสร้างโดยรวมเนี่ยที่จาก สถาบันไปสำรวจมาก็คือโครงสร้างยังแข็งแรงใช้ได้ แต่ก็ยังมีการเก่าตามอายุของอาคารเช่นสีซีด ผนังมีรอยขีดข่วน แสงสว่างไม่พอ งานระบบยังพอใช้ได้ แต่ยังไงก็ตามครับ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้วางแผนที่จะปรับปรุงอาคารสถานีหลักให้มีความทันสมัยและความ ต้องการนะครับ ให้ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ modern หรือ renovate มาใหม่นะครับ เช่น เราจะทำห้องละหมาดห้องน้ำพื้นที่ร้านค้าชานชาลาพักคอย ที่จอดรถ รถจักรยานยนต์ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ แล้วก็พื้นที่สีเขียวตรงนี้ก็จะมีการปรับปรุง renovate ใหม่ทั้งหมด สถานีจะควบคุมการเข้าออกเพียงทางเดียวจากถนนรถไฟนะครับ โดยรถยนต์สามารถ มาจอดรับส่งคนได้บริเวณหน้าสถานีสำหรับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการจะต้องผ่านจุดตรวจด้านหน้าของอาคารก่อนถึงจะเข้ามาในอาคารได้ ในอาคารจะมีส่วนให้บริการจำหน่ายตั๋วพื้นที่พักคอยก่อนที่จะเข้าไปยังพื้นที่ชานชาลา จะมีส่วนกั้นเพื่อแยกผู้ที่มีตั๋วและไม่มีตั๋วก่อนจะขึ้นรถไฟสำหรับผู้โดยสารเมื่อมาถึงสถานีจะมีทางลงแยกไปคนละทางไม่ให้สัญจรปะปนกันนะครับ ก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าตอนนี้ก็ได้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ ปัจจุบันเนี่ยจัดทำออกแบบรายละเอียด BOQ แล้วเสร็จแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการของงบประมาณที่จะมาปรับปรุงรีโนเวทในปี 2566 ก็คืองบประมาณปีหน้านะครับ ก็แล้วคาดว่าเราจะ ดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงจะแล้วเสร็จภายในปี 2567 ครับ ก็ขอตอบคำถามแรกครับผม
เชิญท่านอาจารย์คำถามที่2ครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านรัฐมนตรีนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับที่อย่างน้อย <coughs> คนพี่น้องในจังหวัดยะลาหรือจังหวัดใกล้เคียงที่ใช้บริการรถไฟก็จะได้ทราบถึง การพัฒนานะครับที่เราจะได้ใช้สถานีรถไฟที่ได้มาตรฐานและที่ปลอดภัยนะครับ ในระบบขนส่งทางรางนะครับที่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้เคยไปให้ คำมั่นสัญญาไว้ในครั้งที่ลงไปจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือการพัฒนารถไฟรางคู่ขนานนะครับที่จากสุไหงโกลกนะครับจากอำเภอสุไหงโกลกจนถึงปลายทางกรุงเทพผมย้อนกลับนะครับจากสุไหงโกลกถึงกรุงเทพฉะนั้นผมอยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีเพื่อจะเป็นข้อมูลประกอบนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและ นักธุรกิจหรือผู้ที่จะประกอบกิจการในพื้นที่ว่าเรารัฐได้มีการจัดสวัสดิการอะไรเพื่อเป็นการรองรับการพัฒนาของระบบเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจึงจะขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะครับผ่านท่านประธานนะครับว่ารัฐบาลมีนโยบายพัฒนาระบบการขนส่งระบบแบบรางคือรถไฟจากกรุงเทพสู่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเป็นระบบรางคู่ขนานเพื่อความสะดวกรวดเร็วลดเวลาการเดินทางอย่างไรเพื่อขอทราบรายละเอียดครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีอธิรัฐครับตอบครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานนะครับรัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมมีนโยบายพัฒนาระบบรถไฟนะครับทางคู่ก็คือตั้ง สายใต้จากกรุงเทพจนไปถึงสุไหงโกลกจังหวัด นราธิวาสนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยทางรถไฟสายใต้เป็นทางคู่จากสถานีบางซื่อ ถึงสถานีนครปฐมตรงนี้ก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยในเบื้องต้นนะครับ รัฐบาลโดยแผนแม่บทใหญ่ของ แผนพัฒนารถไฟเราแบ่งระยะเป็น3ระยะนะครับก็คือ มีระยะเร่งด่วนก็คือจะดำเนินการตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2564 จำนวน 3 เส้นทาง เส้นทางแรกก็คือนครปฐมหัวหิน เส้นทางที่2หัวหินไปประจวบแล้วก็เส้นทางที่3ประจวบไปชุมพรซึ่งในช่วงแรกตรงนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างการดำเนินการก็ ผลการก่อสร้างตอนนี้ก็ทราบว่าประมาณกว่า 80% คาดว่าจะเสร็จภายในปี 2565 ปีหน้านี้นะครับ ส่วนระยะที่2ก็คือระยะกลางก็มีจำนวน3เส้นทางก็คือจากชุมพรไปสุราษฎร์168 กิโลเมตร จากสุราษฎร์ไปหาดใหญ่สงขลา321 กิโลเมตร จากชุมทางหาดใหญ่ไปประดังเบซาอีก45 กิโลเมตรนะครับ ในระยะกลางนี้นะครับอยู่ในระหว่างออกแบบรายละเอียดซึ่งก็ออกแบบแล้วเสร็จแล้วครับเตรียมที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อจะพิจารณาอนุมัติโครงการต่อไป ส่วนระยะยาวระยะสุดท้ายนะครับก็คือจะอยู่ที่ชุมทางหาดใหญ่ ลงไปถึงสุไหงโกลกใต้สุดระยะทางประมาณ216 กิโลเมตรนะครับก็ขออนุญาตตอบคำถามข้อที่2ให้แก่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ
ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับท่านอาเรียนก็น่าจะพอใจพี่น้องชาว จังหวัดยะลาใช่ไหมครับก็น่าจะได้รับฟัง ครับก็ถือว่าเป็นการจบการถามตอบกระทู้แยกเฉพาะเรื่องการปรับปรุงซ่อมแซมและปรับปรุงภูมิทัศน์สถานีรถไฟยะลา ของท่านสสอาดิรันอาลีซอนะครับถามท่านนายกรัฐมนตรี ก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่กรุณาให้เกียรติ ห้องกระทู้ถามแยกเฉพาะของพวกเราขอบคุณท่านอาดิรันครับ